สวัสดีครับ วันนี้บักตูมตาม แชนแนล พาทุกท่านชมบรรยากาศสบายๆ น่ารักน่ารักของแม่นกน้อยอุไรพร ในวัย หกสิบเจ็ด ปี ทำการซ้อมเพลงร่วมกับนักดนตรีเนื่องจากทำการปรับสคริปต์เพลงใหม่ ในช่วงก่อนการแสดงของแม่นกน้อย ตามคำเรียกร้องของแฟนเพลง โดยเป็นช่วงการซักซ้อมในช่วงหัวค่ำก่อนที่จะทำการแสดงที่ตลาดเสรีพุทธมณฑลสาย ห้า สามพราน จังหวัดนครปฐม เมื่อช่วงค่ำคืนที่ผ่านมา โดยแม่นกน้อยทำการปรับสคริปต์เพลงเริ่มต้นนะครับ เปลี่ยนจากเพลงปาฏิหาริย์เป็นเพลงพิเศษสำหรับแฟน ซึ่งเพลงพิเศษสำหรับแฟนเนี่ยผมชอบมากๆนะครับ มันไพเราะแล้วก็มีความหมายมากๆ เพลงนี้นะครับจะเป็นเพลงที่อยู่ในอัลบั้มสาวหางเครื่อง เพลงเก่าตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด รวมๆอายุก็ประมาณ ยี่สิบหก ปีแล้วนะครับ บรรยากาศจะเป็นอย่างไรไปรับชมกันเลยครับ
เพิ่มคุณค่า
มันออกแค่
เราดำน้ำครับ เรากำลังซื้อเรือดำน้ำครับ มิตรเพลงทั่วแดนนั้น
สวัสดีทุกคนค่ะ
พิเศษสุดแสนแฟนเพลงเทศไทย
อันสองมันกราบขอบพระคุณมิตรเพลงทั่วแดนอันสอง
อันสุดท้ายยังค่ะ
อันนี้แหละ
ลำทั่วไทย
อันสุดท้าย
กราบขอบพระคุณ มิตรเพลงทั่วแดนอันนี้แหละ
ใช่พี่
แฟนทั่วไทยพิเศษสุดแสนแฟนเพลงไทยไกลชมรมหวานใจ
สาว
สถานของงานชาวเสียงอีสานซึ้งใจเรื่อยมาในส่วนแฟนๆทั่วแดนเมตตาจะสร้างสรรค์พัฒนาเพิ่ม
มนต์เพลงเสียงอีสานต้องมาแล้วนะแม่ว่าสัน
กำลังเลี้ยงอยู่จ้ะ กำลังกำลังเลี้ยงอยู่จ้ะ
ขออย่าให้ฝนตกเด้อ สาธุค่ะขออย่าให้
ฝ่ายแจ้งครับเด้
แม่ เพื่อนบอกว่าจดใส่มือเอาเนี่ยนะ
กำลังดำน้ำ
บอเขารุ่นนี้เขาเก่า
นะ
บ่ต้องห่วงหรอกรุ่นนี้เขาเก่า
ฮะ
เก่าหรือเก่า
อืม
เก่า เก่าไหมไปได้เก่า
เก่าเหรอ เก่าหรือเก่าทำ
เก่าเก่าไหม
หกสิบเจ็ดปีวิถีนกน้อยเนี่ยแม่แม่อะไรจนจำเนื้อมาได้เอา
จำบ่ได้จำบ่ได้อีหลีจำบ่ได้
นกจ๋ายังไม่ได้ฟังรอแม่ร้องเด้อว่าสัน
ยังไม่ได้ฟังเลย
มือนี้
กำลังเลี่ยงต่อเมเลมาอยู่ค่ะทุกคนแต่ขอขอปรับ ปรับไป เพราะว่าเป็นก้อนโชว์เมดเล่ใหญ่อะ ปรับเลยก็บ่ได้บ่ได้ เพราะว่าเขาบ่มีเวลาหยุดเขาบ่ได้พัก ดำน้ำแล้วครับดำน้ำแล้วครับ ดำน้ำแล้วครับไม่ว่ากันนะครับดำน้ำแล้วครับ เดี๋ยวมืออื่นเปลี่ยนนกจ๋า
ฮะ
มืออื่นเปลี่ยนนกจ๋าเปลี่ยนทุกมือ
ว่าถามแดนเซอร์
เปลี่ยนทุกมือครับมืออื่นเปลี่ยนนกจ๋าเปลี่ยนนกจ๋าแล้วก็สิเปลี่ยน
ยี่สิบสี่หมอชิดใช่ไหมคะใช่ค่ะวันที่ยี่สิบสี่นี่หมอชิดนะคะ
แมนค่ะ แล้วก็จะเปลี่ยน หัวใจไก่ชน
อืม
แล้วก็จะเปลี่ยนอาบาดีบีแล้วก็จะเปลี่ยนมนต์เพลงเสียงอีสาน
คิดถึงแม่นะครับ
หัวฟูแล้วนักดนตรีกับหางเครื่อง
สามสิบเจอกันเดชอุดมด้วยแม่
จ้า
มาพัทยาขอสาวหางเครื่องได้ไหมคะ
สาวหางเครื่องคนขอหลายหลาย
แต่ว่าเดี๋ยวสิค่อยๆปรับไปให้นะคะเพราะ
บ่มืออื่นเดี๋ยวมืออื่น
แต่ว่ามืออื่นปรับเลยมันสิทันบ่
มืออื่นมืออื่น <coughs> ทันทัน ทันสิใจจ้า
ถามนักดนตรีไปแมว
ว่าท่านได้ถามนักดนตรี พอเปลี่ยนทีมดนตรีปึ้งก็ต้องหาโน้ตให้เรื่องใหญ่อยู่
บ่าไก่ตีน้ำในแมวเลย
ค่ะเรื่องใหญ่อยู่จ้ะลูกจ้า
มาดูกันนะคะว่าคุณแม่จะรำแนว
ขอบพระคุณ มิตรหมอแคนและแฟนหมอลำแฟนตัวยงยังคงติดตาม ให้กำลังใจสายแห่งมหาชน เสียงอีสานอยู่ได้ ก็ด้วยน้ำใจมวลมหาชนและคนพิเศษทุกๆคนคอยให้แรงใจด้วยดีเรื่อยมา รวมห้าสิบปี ที่ก้าวเข้ามาเป็นศิลปินจากเพลงรอรักจากเสียงพิน เหมือนนกเพลงและเพลงนกยา กลอนลำที ภาพถ่ายวิญญาณรักฟักกันมาแสดงที่ไหนเราได้เมตตา ท่านกรุณามอบพวงมาลัย น้ำใจจากแฟนที่เกื้อกูลกันมานานหลายปี จนมาตั้งวงตัวเองอีกที ท่านก็ยังมีน้ำใจยื่นให้ แฟนเพลงคนเก่า ยังเฝ้าติดตามให้กำลังใจ เปิดแสดงณแห่งหนใด ตามให้แรงใจคงเส้น คงวา ขอบพระคุณมิตรเพลงทั่วแดนแฟนลำทั่วไทย พิเศษสุดแสนแฟนเพลงไกลไกลชมรมหวานใจ สาวกนกยา กับหาของเครื่องชาวเสียงอีสานถึงใจเรื่อยมาในส่วนแฟนๆทั่วแดนเมตตา จะสมนา คุณด้วยผลงาน นักร้องใหม่ขอต่อเพลงก่อน
เนี่ยอายุเยอะยังสวยอ่ะอย่าหาว่าผมชมคนเดียว
ขอบคุณค่ะ นักร้องใหม่จ้ะพ่อ นักร้องใหม่
นำคีรีนะครับแม่ว่าตอนนี้
โอ้โห
เสนอช่วงขอเพลงนะคะ ช่วงนี้
ฮะ เพลงบางหันบอกพยายามว่าสิบ่เร็วล่ะ บอก
ว่าตอนนี้
เสียงเสียเยอะ เพราะว่าถ่ายละครมิแต่ห้องไห้ เสียง คนเขาลือกันจันละวันลือว่าไอ้จันแอบไปผูกพันกับสาวไกลถิ่น สาวที่ กล่าวให้น้องได้ยิน อย่าถามให้ทราบไม่สิ้น อย่าเล่นลิ้นรับพี่จัน สาวฟังที่ฟังของฟังมาชะไหนจึงจะตีจากหารักต่างแดนขอแฟนต่างบ้าน ที่ฉันฝากใจข้ามเขาใหญ่ไม่สนที่สาร หลอกคุณแสนแค้นสิ้นมนต์คลังเอ้ยจึงห่างหันไปสนเท่าคนไกลบ้านเธอเอ้ยที่จันช่างหลายใจ อันเสียงบ่มวนเป็นน้ำผู้มีเสียง เย็นลมหนาวถอดเสื้อแขนยาวให้ห่มล็อกเสือตัวตรงทรงตำเผ็ดกินโตลมหนาว ลำเคยถูกใจปอนยังไงเรียนสิบแฟนสาวยามกินเหล้าผักซุ่มผู้บ่าวเต้น เออ เออเออพ่อแล้วพ่อแล้ว เปิดแล้วเสียง จะเล่นแน่นหลายเพิ่นสิว่าเขาเปิดแผ่น มวนบ่จากพี่น้องมวนบ่ มวนคักมวนแน่
แม่นกน้อยยังดูสดใสสุขภาพแข็งแรง
มื้อนี้บัตรราคาเท่าใดก็
แล้วก็มีการหยอกล้อกับนักดนตรีพร้อมกับผู้ที่
ร้อยเก้าสิบบาทกับบ่แพงเด้อพี่น้องค่ะ
ซื้อบัตรเข้ามาชมช่วงแรก
สวัสดีสุขคนสวัสดีขอบคุณสุขกำลังใจ
ๆด้วยนะครับเป็นภาพบรรยากาศที่ดูแล้วอดยิ้มตามไม่ได้เลยนะครับ
ของพี่ของน้องเฮาขอบคุณอาจารย์นักดนตรี
ทางบักตูมตามแชนแนลนะครับก็ต้องขอขอบคุณภาพวิดีโอคลิปนะครับ
อย่าเล่นแน่นหลายเพิ่นสิว่าเฮาเปิดแผ่น
จากเพจนกน้อยอุไรพรแฟนเพจช่องจริงนะครับ
เรือดำน้ำมาด้วยนะ
ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม
ขอบคุณเด้อพ่อเด้อ
สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ